ลองมาสาธิตนะครับว่าถ้าเกิดผมต้องการที่จะลบข้อมูลใน array ในการใช้ ID ที่ยิงเข้ามาทำยังไงนะครับ ผมก็คงจะต้องมาที่ตรง to do service ครับ แล้วก็ทำการเพิ่มฟังก์ชันมาตัวหนึ่งนะฮะอาจจะตั้งชื่อว่า remove แล้วกัน แล้วก็ to do นะครับ by id นะครับ ก็อารมณ์นะครับ ผมก็รับ id เข้ามาเป็น string นะครับ อันนี้หลักการเนี่ยก็ง่ายๆครับ เราก็เพียงแค่ทำการเขาเรียกว่าเช็คนะครับว่ามันมีข้อมูลนะครับของเจ้าตัว เขาเรียกไงเนี่ยของเจ้าตัว row เนี่ยในฐานข้อมูลเราหรือเปล่า วิธีการครับเราก็เพียงแค่ทำการ หา index มาให้ได้ก่อนในการสร้างตัวแปร con มาตัวหนึ่งครับ แล้วก็ found แล้วกัน แล้วก็ทำการใส่ this ครับ แล้วก็ to do ครับ แล้วก็ array ดังนั้นใช้คำสั่งชื่อ find ครับเพื่อทำการค้นหานะครับเจ้าตัวเนี่ยใน array ของเรานะครับ ผมก็ทำการใช้คำว่า find นะครับ จะ return เจ้าตัว object นะครับของ item ที่อยู่ใน array นี้ออกมาในเคสนี้เราก็ใส่เป็นลักษณะสไตล์ syntax lambda นะครับ ชื่อ item แล้วก็ทำการเขาเรียกใส่เงื่อนไขมันว่าถ้าเกิดมันตรงกับตัวนี้เมื่อไหร่หรือนี้เป็น true เมื่อไหร่เนี่ย หมายถึงว่าใช้ละให้ return เจ้าตัว object ของ item ตัวนี้ออกมานะครับ ก็โดยการใส่ item ครับ .id ครับ เท่ากับครับ อันนี้เท่ากับเป็นลักษณะ triple นะครับ จะ safe มากกว่าในปัจจุบันก็ใส่ id เข้าไป นะครับ มันก็จะเป็นการเช็คว่าถ้าเกิด item ที่อยู่ใน array เนี่ยมันเท่ากับ id นี้เมื่อไหร่ปุ๊บเนี่ยไอ้ found เนี่ยก็คือ item ที่มัน match กันนั่นเอง คราวนี้ผมก็ทำการเช็คก่อนว่ามันมีอยู่จริงไหม ถ้ามันไม่มีอยู่จริงเนี่ยผมจะให้มัน error กลับไปเป็นลักษณะอะไรเป็น exception ซึ่ง Nest เนี่ยมันก็จะมีเหมือนกับ exception หรือ error handler เนี่ยให้เราทำให้เราสามารถบริหารจัดการได้อย่างเป็น pattern แล้วก็ใส่คำว่า found เข้าไปครับ ถ้า found เนี่ยมันมีค่าเป็น nil นะครับเพิ่งเป็น null มันก็จะเขาเรียกว่าไม่เข้าเงื่อนไขนี้ดังนั้นเราใส่เครื่องหมาย negative เข้าไปนะครับ ก็เพื่อจะบอกว่าถ้าเกิดไม่มีค่าเมื่อไหร่ปุ๊บให้เข้าเงื่อนไขนะครับ แล้วเราก็ทำการบอกให้มัน error ในการ throw ครับนะแล้วก็ new ครับ แล้วก็ตามด้วย exception มันก็จะมี exception หลายตัว ตัวอย่างเช่น not found นะครับ exception นะครับ enter วงเล็บเปิดปิด ตรงนี้มันจะอนุญาตเราสามารถใส่คำพูดเข้าไปได้ เช่น to do นะครับ with id คราวนี้ผมต้องใส่เป็น param นะครับ มันถึงจะอันนี้ใส่เป็น backtick นะครับ มันถึงจะใส่เป็น syntax นะครับ แบบนี้ได้ แล้วก็ not found นะครับ <coughs> โอเค ก็มาใส่เป็น syntax นี้นะครับ เพื่อจะโชว์ให้ดู แต่ถ้าเกิดมันไม่เข้าเงื่อนไขนี้ก็แปลว่ามันเจอนะครับ ผมก็เพียงแค่ return นะครับข้อมูลนะครับที่มันเขาเรียกไม่มีเจ้าตัว ID นี้อยู่ วิธีการก็คือผมจะทำการฟิลเตอร์มันออกไปก่อนนะครับ ซึ่งก็ return ครับ แล้วก็ตามด้วย this ครับ dot to do array คำสั่งในการที่เราจะ filter หรือ remove ตัว id นั้นออกไปก็คือใช้คำสั่งที่ชื่อว่า filter ครับเนี่ยมันก็จะมี filter อยู่แล้วก็มโนว่าในเคสนี้มันจะทำการพ่น item มา เราต้องทำการเขาเรียกว่า return เฉพาะ row ที่ไม่เขาเรียกว่าไม่ตรงกับ id ที่มันส่งเข้ามา ในเคสนี้ก็ใส่เป็นอย่างนี้ครับ แล้วก็ตามด้วยคำว่า return แล้วก็ item แล้วก็ dot id เท่ากับเท่ากับครับ id ในเคสนี้ต้องใส่เครื่องหมายไม่เท่ากับครับ ก็คือ id เนี่ยต้องไม่เท่ากับตัวนี้นะครับ ถ้าเกิดเท่ากับเนี่ยถือว่าใช้งานได้ ถ้าเกิดไม่เท่ากับเมื่อไหร่เนี่ย ถ้าเกิดมัน id เนี่ยที่ยิง id ที่มันอยู่ใน item เนี่ยมันต้องไม่ตรงกับนะครับไม่ตรงกับไอ้ตัวนี้ คือพูดง่ายฟิลเตอร์คือกรองเฉพาะที่มันตรงกับเงื่อนไขเนี่ยหรือพูดง่ายคือเงื่อนไขที่ต้องเป็นจริงนะครับเพื่อ return ออกมา เอาละคราวนี้ก็มาทดสอบกันครับ ก็น่าจะเสร็จละ ผมก็จะมาที่ตรงบริเวณ postman นะครับ แล้วก็ทำการสร้าง method ในการ duplicate นะครับ ไม่จะ dup ทำไม dup ไปแล้วมันไม่ได้ประโยชน์อะไรจากการ dup เลยนะครับ ก็ dup ไปก่อนแล้วกัน ก็ใช้คำว่า delete นะครับ delete เหมือนมีอยู่แล้วนะ ผมก็แค่ลบทิ้งนะครับ คราวนี้ผมจะต้องไปที่ delete to do by id ไอ้ตรงนี้แหละนะครับ ผมต้องยิงเป็น parameter เข้าไป เอาล่ะ ผมอาจจะต้องทำการ add จำนวน to do เข้าไปก่อนสักจำนวนหนึ่งนะครับ แล้วก็ทำการทดสอบโดยการมาที่ get to do แล้วก็กด send ครับ ก็จะเห็นว่ามีอยู่ประมาณกี่ตัวอ๋อเมื่อกี้ผมกดหลายทีนะครับ แต่มันอาจจะกดเร็วไปนะครับผมจะเพิ่มประมาณสัก4ตัวแล้วกันนะครับสี่ตัวไหมผมจะลบตัวที่เป็นตัวนี้ทิ้งแล้วกันนะครับ ที่ลงท้ายด้วยอะไรดีล่ะเอาเป็นลงท้ายด้วย เอาตัวนี้แล้วกันจำ pattern โอ้ชื่อมันใกล้ใกล้เคียงกันมากเลยอะ ID มันคล้ายๆกันแต่มันก็ไม่ใช่ รู้สึกเป็นตัวนี้มั้งที่เป็นคำว่า 60 นะครับ ผมจะลบนี้ทิ้งก็โดยการไฮไลท์นะครับ ตรง ID ผมขออนุญาตที่จะไฮไลท์มันนะครับ แล้วก็มาที่ตรง delete ครับอันนั้นก็ใส่เข้าไปปึ้งนะแล้วก็ทดสอบดูในการกด send นะครับ ก็เบื้องต้นนะครับ ในเคสนี้มันขึ้นมาว่า ID is ก็แปลว่าน่าจะยิงเข้ามาแต่อาจจะยังไม่ทะลุครับ รู้สึกว่าที่ controller ผมนะครับ ก็คือที่ตรง to do controller เนี่ยยังไม่ได้ส่งไอตัวนี้มายัง service ผมต้องแก้โค้ดนิดนึงนะครับ โดยการให้มันส่งยัง service ก็ผมก็ทำการลบตรงนี้นะครับ แล้วก็เปลี่ยนเป็นคำว่า this dot to do service แล้วก็ตามด้วยคำว่า remove ครับ แล้วก็ pass id เข้าไป เอาละทดสอบกันอีกรอบหนึ่ง คราวนี้ผมต้องกด add ใหม่ ผมจะขออนุญาตแก้ชื่อมันดูดีแล้วกันนะครับ อันแรกก็เป็น react ใช่ไหมครับ อันนี้ก็อาจจะเป็นคำว่า react นะครับ js กด add ตัวแรกเป็น react ก่อน ถัดมาเป็น angular แล้วกันนะครับ อันนี้ก็ title เป็น angular นะครับ โอเค แล้วก็อันนี้ก็คือให้เป็น Vue นะครับ Vue JS อันนี้ก็ให้เป็น Vue กด send ครับจากนั้นก็มาที่ get to do no to do นะครับ ก็จะเห็นว่ามี 3 คอร์ส ผมจะลบคอร์สที่เป็น Angular ทิ้งแล้วกันนะครับ โดยการไฮไลท์ที่ตรง ID มันนะครับปึ๊บนะครับ แล้วก็มาที่ delete ครับทำการผมจะใส่ ID ที่ไม่มีอยู่จริงก่อนนะถ้าเกิดมันไม่มีอยู่จริงเนี่ย มันจะต้องเข้าตัว exception ตัวหนึ่งครับ ก็คือเข้าเงื่อนไขเนี่ยที่บอกว่า not found แล้วก็ขึ้น exception คุณจะได้เห็นภาพว่าไอ้ตรงเนี้ยมันเอาไว้ทำอะไร แล้วกดเข้าไปนะครับ เดี๋ยวคุณจะเห็นว่ามันจะขึ้นมาเป็น error to do with id ก็คือไอเนี่ยผมพิมพ์มั่วๆไปเนี่ย not found นะมันมีเครื่องมือเหล่านี้ในการช่วยทำให้โค้ดเราดูเป็น pattern มากขึ้นนะครับ โดยที่เราไม่ต้องไปนั่งหา library มาจัดการเอง มันมี pattern ของมันให้ คราวนี้ผมจะส่ง ID ถูกต้องนะครับ เพื่อให้มัน remove จริง กดชัวนะครับ อันนี้ก็คือก็จะ return ข้อมูลที่มีอยู่ใน array กลับมา แต่จะเห็นว่า Angular ได้ถูกลบไปแล้วนะครับ โอเคไหมแต่ผมมาที่ get นะครับ แล้วก็ยิงเส้นอีกทีหนึ่งเดี๋ยว Angular จะไม่ปรากฏละนะครับ อ้าว เฮ้ย ยังปรากฏนะครับ ทำไมไงกัน อ๋อเพราะทีครับ ผมน่าจะฟิลเตอร์แต่ผมลืมที่จะฟิลเตอร์แล้ว backup กลับไปที่เจ้าตัว to do array ครับตรงนี้ผมต้องทำอย่างนี้ครับ ผมทำผิดนะครับ ตรงนี้ผมน่าจะต้องทำอย่างนี้ก่อนนะครับปื๊ดนะโอเคป่ะ คือ backup ลงมาในตัวนี้ก่อน แล้วค่อย return มันกลับมาอีกทีหนึ่งนะครับ เอาล่ะ <coughs> ไหน test รอบสุดท้ายแล้วกันนะครับ เพื่อความสบายใจนะครับ ก็จะ add นะครับ แล้วก็อันนี้ให้เป็น Vue ก่อน แล้วก็เป็น React นะครับ ใช้หนึ่งครับแต่ชัวร์ละแล้วก็ Angular นะครับโอเคเอาละแล้วก็มาที่ get นะครับ แล้วก็ลองดู 3 ตัวนะครับ ผมจะลบ React ทิ้งมาแล้วกันนะครับ โดยการ highlight ID แล้วก็มาที่ delete ครับ แล้วก็ทำการใส่เข้าไปนะครับ กด send ชัวร์React จะหายนะครับ คราวนี้วิธีการพูก็มาที่ get ครับ แล้วก็ดูว่าจาก 3 เหลือ 2 ไหม ก็ได้ละ React หายนะครับ เอาละจบแล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็น introduction นะครับของ NestJS ถ้าคิดว่านะครับคลิปเหล่านี้มีประโยชน์นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด subscribe เป็นการให้กำลังใจนะครับ ถ้าอยากจะเขาเรียกว่าศึกษาเขาเรียกว่าความรู้แบบเจาะลึกนะครับ ก็สามารถเข้ามาดูหลักสูตรของทาง codemobiles ได้นะครับ ก็จะมี NestJS เช่นเดียวกันนะครับ ก็มันจะมีทั้ง part ทั้งเรียนสด แล้วก็ Video online นะครับ ก็สามารถเช็คเนื้อหาจากตรงนี้ได้นะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ